ก็มาอยู่กับคลิป เบเบดอีกแล้วครับทุกคน แต่ครั้งนี้เดี๋ยวผมขอแตกต่างอะไรอย่างหนึ่งคือ ผมจะ ถ้าผมหยุดหมุน ไม่ใช่ดิถ้าผม ไม่ต้องมีกติกาอะไรพิเศษนะครับ ก็คือ อะไรดีวะจำไม่ได้ นั่นก็ ถ้าหลบหนีจากฝาได้ก็น่าจะชนะ นั่นก็ไปดูกันเลย มาเลยครับผมนี่เดี๋ยวผมเอาฝามาก่อนครับ นี่ฝาที่ผมจะใช้ จะรู้อย่าไป ว่า ก็ลืมบอกไปถ้าหยุดหมุนผมก็ต้องกินมะม่วงเปรี้ยวหนึ่งอัน มะม่วงเปรี้ยวอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่นี่มะม่วงเปรี้ยวต้องกินให้หมดครับ
มาเร็วดึกแล้ว
เปรี้ยวจ้ะ ผมวางไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะ เปรี้ยว ยิ้มพริกซะหน่อย
วิ่งกินนมไปลูก โอ้ยกินวันเดียวหมดเลยสาม
เปรี้ยว ตั้งแต่ต่อไป ก็ได้เสียงผมมีกลิ่นแล้วไปแล้วแล้วผมจะไม่ทำ challenge หลบฝาต่อครับ ผมจะ แข่งเบเบดแค่นี้จบ วางไว้นี่ ชิดกำแพง ได้ละ อยู่นี่ ไว้ติดหำกู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฟรี ready set ฟรี อย่าเพิ่งนะ ready set ฟรี อย่าเพิ่งนะ ready set 3 2 1 go shoot โอ้มาแล้วครับนี่มาแล้วครับ
เนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ แป้งหนึ่งทีแป้งโอ้ my god สองทีแตกเลยนะครับผม <coughs> ตายต่อไป คราวนี้ผมจะทำ ที่แปลกไปครับ จะไม่ใช้อันนั้นก่อน ลิ้นพันเลย จะทำงี้ โอ้ มาแล้วครับโอ้โห ตรงนี้แหละ ตั้งกล้องไว้บนนี้โอ้ย เออเด้ ไฮสาวๆ โอ้ยโดนหายสาวๆกูไม่เกี่ยว โอ้ยดูอ๋ออยู่นี่ เฮ้ย เลยแบบเงียบเงียบ มาอีกแล้วครับ ครั้งต่อไปจะเป็นครั้งสุดท้าย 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 ก็จะมารอดูกัน ว้าวว้าวโอ้ยชิตโอ้โหต่อสู้อย่างหนักเลยครับ โอ้ อ้าวชีพแล้วไงตาย เรออนเคส ไม่ใช่ดิ ตั้งชื่อตัวนี้ว่าอะไรดีทุกคนก็พิมพ์มาหน้าคอมเมนต์แล้วกันว่า ตั้งชื่อว่าอะไรดีตัวนี้นี่ ใครอยากจะมาแข่งกับผมผมอยู่ที่อะไรก็ไม่รู้ครับ จำไม่ได้ใครอยากจะมาแข่งกับผมก็มาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยลืมไปอย่าง ลืมอ๋อ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมถึง1 ล้านไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปฉลองด้วยกัน ถ้าผม ถึง1 ล้านไลค์แล้วผมจะไปเต้นที่หน้าเสาไฟแดงให้ดู สวัสดีครับ